สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Toyota Corona ทะเบียน 5 สศ5936 กรุงเทพมหานครนะครับ คันนี้เป็นตัว ST-171 นะครับ คันนี้เป็นรถปี 1989 นะครับ รูปร่างยังสวยดีนะครับ ทรงดีสีมีริ้วรอยบ้างนะครับ โดนแดดเลียบ้างนะครับ โดยรวมยังดูดีอยู่นะครับ ราคามอไซค์เลยครับ 26,500 บาท มีริ้วรอยบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ภาษี 2568 ไม่ขาดต่อนะครับ ถึง 10 มีนาเลยนะครับ หลังคาไม่มีผุนะครับ มีเวสเตอร์การ์ดตรงนี้ด้วยนะครับ ฝาท้ายโดนแดดเลียเยอะหน่อยนะครับ ดูด้านในกันครับ คอนโซลเดิมพวงมาลัยแต่งเกียร์เป็นออโต้นะครับ มีจอมาด้วยนะครับ จอเปิดได้เปิดติดนะครับ ไปลองเล่นดูเบาะทำใหม่ไม่ขาดเลยนะครับ เบาะใหม่หุ้มหนังอย่างดีเลยนะครับ กระจกไฟฟ้า 4 บานนะครับ ขึ้นลงได้ไม่ครบนะครับ ไปลองเช็คดูนะครับ เดี๋ยวติดเครื่องให้ดูนะครับ รถแอร์เย็นมากนะครับ แอร์เพิ่งเติมน้ำยาแอร์ให้เลยนะครับ สีก็มีริ้วรอยบ้างครับ เครื่องแห้งมากนะครับ เสียงที่ดังถ้าได้ยินจะเป็นเสียงพัดลมนะครับ จะดังอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ เพราะคันนี้ผมขับทดสอบมาประมาณ 100 กิโลแล้วปกติดีนะครับ ความร้อนก็อยู่ประมาณตรงนี้นะครับ เวลา 5:37 นะครับ แอร์เย็นนะครับ จอตรงนี้เปิดได้นะครับ ปิดไปแล้ว จอของ World Tech นะครับ ไปลองเล่นดูนะครับ เกียร์เป็นออโต้ครับ ไปลองขับขี่กันดูครับ อัตราเร่งดีเลยครับ เครื่อง 3S นี่ไว้ใจได้เรื่องอัตราเร่งเลยครับ คันนี้ช่วงล่างดีเบรกดีเลยนะครับ รถทำความเร็วได้ปกตินะครับ เข็มขึ้นทุกตัวนะครับ เลขเครื่องเลขตัวถังตรงหมดเช็คแล้วนะครับ เข็มต่างๆตรงนี้ขึ้นครบนะครับ ไฟบอกสถานะอะไรต่างๆ ใช้งานได้นะครับ ถ้าชอบติดต่อมานะครับ รถยนต์ Toyota Corona ST-171 คันนี้ได้ไปใช้คุ้มครับ ราคามอไซค์เลยครับ เวฟคันที่อยู่ข้างหน้าเรานี่น่าจะแพงกว่าคันนี้ด้วยนะครับ ของเรา 26,500 มีแอร์นะครับ ไม่โดนแดดไม่โดนฝน เอาไปหัดขับ เอาไปจ่ายตลาด เอาไปไว้ส่งลูกหลาน ทำงานโรงงานเอาไปขับจอดที่หน้าโรงงานโดนแดดเผาทั้งวี่ทั้งวัน แล้วตอนเย็นมาขับรถกลับบ้านไม่ต้องเสียดายนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ภายนอกโดนแดดเลียบ้างตามที่เห็นนะครับ แต่ภายในสวยนะครับ แอร์เย็นนะครับ ถ้าชอบติดต่อมานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ